คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมใน map ของ Blox Fruits นั่นเองใน Crash ในวิดีโอที่แล้วนู่นเลยนะครับที่ผมเล่น Blox Fruits ไปก็คือผมฟาร์มตัวฟาร์มจนตันใช่ไหมเออซีรีส์นั้นนะครับอันนี้ก็เรากลับมาที่ตัว ไอ ดี หลักกันดีกว่านะครับเนื่องจากว่าในอนาคตนี้อัปเดตกำลังจะมาบอกไว้ก่อนนะว่าเร็วๆนี้ ก็คือเร็วๆนี้นะครับอัปเดตจะเข้ามาแล้วนะตอนนี้นะครับมันปล่อย sneak peek มาเดี๋ยวเรามาดู sneak peek นะครับมันมี sneak peek สองตัวนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครที่เคยดูแล้วดูจากช่องอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถข้ามท่อนนี้ไปเลยนะครับข้ามไปได้เลยในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวนะครับทำ Sharkman วี สอง กันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะที่อันแรกนะครับนี่คือ Sharkman ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ผมบอกไว้เลยนะครับทุกคนว่าตอนนี้เรากำลังจะได้เห็น Sharkman วี สอง แล้วนะครับหรือว่าคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าในอนิเมะนี่ใครเป็นคนใช้นะมันค่อนข้างไปทาง Fishman นะครับก็คือคล้ายๆ Fishman เลยก็คือจากปลาโง่ๆนะครับกลายเป็น shark นะครับผมก็หรือว่าฉลามนั่นเองก็อันนี้ก็คือหนึ่ง skill น่าจะเป็น skill ที่น่าจะเป็น skill หนึ่งนะน่าจะเป็น skill หนึ่งนะครับสำหรับ Sharkman เราจะมาดูกันว่า Sharkman เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ skill นะครับแต่ผมดูจากทรงน่าจะสี่ skill ได้นะดูจากลักษณะที่เขา cap มาอย่างนี้นะครับค่า mastery อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าก็คิดว่าน่าจะมีแค่สี่ skill แต่ยังไงก็ตามครับในวิดีโอนี้เรายังไม่ได้มาเล่น Sharkman แน่นอนแต่คือเราจะมา prepare ก็หรือว่าเตรียมตัวนะใครที่ตอนนี้ทำ Dead Step นะครับเป็น Dark เออไม่ใช่ดิจาก Dark Step เป็น Dead Step เอ้ยจาก Dead Step เป็น Dark Step เออไอสองอันเนี้ยถ้าเกิดคุณทำสองอันนี้มาเนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะทำง่ายๆครับคือยังไงคือเดี๋ยวเราจะทำการฟาร์มค่า mastery นะครับของจาก Fishman เนี่ยขึ้นเป็น Sharkman ซึ่งในวิดีโอเนี้ยผมจะฟาร์มให้ดูนิดหน่อยนะเป็นไกด์นะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปซื้อคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับหรือว่า Fishman นะฮะให้ทุกคนนั้นได้ดูแล้วเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับลองดูลองทำตามได้นะฮะโอเคไหมอันนี้คือหนึ่ง screenshot ที่เขา cap มานะครับก็รูปประมาณนี้เลยนะ skill ประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าในอนาคตจะเป็นแบบไหนนะอืมมันน่าจะมีหลาย skill อยู่แหละนะครับไม่ใช่แค่ skill นี้ skill เดียวแน่นอนนะฮะอันต่อมาก็คือถ้าใครเห็น trident ที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่มั่นใจได้แล้วว่ามันคงต้องเป็น Fishman แน่นอนเพราะว่าไอ้สองชิ้นนี้นะครับมันอยู่ใต้ บาดาลนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะคือมันอยู่ข้างล่างโลกเก่าอะนะครับผมเป็นมันเป็นเมืองใต้น้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางอันนี้บ้างดีกว่าอันนี้นะเป็นอันนี้คือ skill ของผลสายฟ้าที่ตื่นแล้วนะครับผมทุกคนครับอันนี้คือ skill ผลสายฟ้าที่ตื่นแล้วนะครับก็ อ่า skill นี้จะเป็น skill ฟ้าผ่าลงมานะครับ จะเป็น skill ที่อ่าใครที่เคยเล่นผลสายฟ้าก็คือ skill ที่ปาไอ้นั่นอะไอ้ปาเขาเรียกว่าปาสายฟ้าลงมาไอ้ท่าที่เป็นเส้นตรงอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นท่าอันนี้นะครับ น่าจะเอาท่านี้มาทับท่านั้นนะครับ ถามว่าแลดูแบบว่าน่าสนใจไหมผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันคือมันเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าหรือว่าเส้นสายฟ้าที่ลงมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะอลังการแล้วก็น่าจะแหลกอยู่สำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์นะครับโอเคโอเคอันนี้ผ่านไปผ่านไปเราไม่ได้สนใจฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่ง skill นะครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยว่าเย็ดเคเท่มากๆครับอันนี้คือเท่มากๆคือสายฟ้าลงกับพื้นนะครับถ้าใครเคยใช้อิเล็กโทรนะครับหรือว่าหมัดมิงเนี่ยน่าจะเคยใช้ skill ที่มันเป็นสายฟ้าลงความรอบๆอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกันนะน่าจะช็อตเหมือนกับ Black Hole นะครับก็คือเวลาเราไปอยู่ในวงเนี้ยก็คือมันจะช็อตแล้วก็คือจะอยู่นิ่งทำอะไรไม่ได้เลยโอเคน่าจะประมาณนั้นนะครับก็โอเคเราจะไม่ลงลึกอันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคาราเต้มนุษย์เงือกกันโอเคปะไป โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมมาแล้วนะครับที่นี่เลยนะฮะที่นี่เลยเราจะต้องกลับไปที่เรือนู่นนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยู่โลกเก่านะครับผมทุกคนครับแนะนำว่าให้กลับไปที่เรือนะครับแล้วก็ทำการย้ายนะครับย้ายตัวเองเนี่ยจาก New World เนี่ยไป Old World นะครับโอเคก็บินไปเรื่อยครับบินไปเรื่อยตอนนี้เราจะบินไปให้เรามาตรงนี้นะครับบินมาบินมาสำหรับคนที่มา New World แล้วแบบโอ้ยไม่เคยกลับ Old World เลยโลกเก่าเลยนะ ก็นี่เลยทำตามผมนี่เลยโอเคเราจะบินมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นตรงนี้เห็นไหมทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนี่เลยคุณก็กดเลยครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็คุยกับเขานะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าเราจะกลับไปที่โลกเก่าจริงๆไหมเออเราก็ไป main world จริงๆครับคือกลับจริงๆแล้วก็ teleport พอ teleport เนี่ยมันก็จะค้างแบบนี้นะครับเราก็ไม่เป็นไรรอไปแป๊บนึงอ่าตอนนี้เราก็มาแล้วเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนอ่าตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเริ่มต้นนะครับเกาะเริ่มต้นอ่าสิ่งที่ผมใช้ตอนนี้คือ Death Step นะครับนี่ครับทุกคนครับถ้าเกิดอ่าใครที่จะมาเอาคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับให้บินไปเกาะตรงนู้นนะครับผมจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าน้ำวนนะครับจะเป็นน้ำวนอยู่ตรงนี้แล้วก็บินไปเลยครับใครที่มีเรือก็ขี่มานะครับขับมาพายมาเนี่ยตรงแถวๆตรงนี้โอเคพอถึงตรงนี้นะครับเห็นปะ ทุกคนเห็นเกาะตรงนี้ไหมนี่เกาะสามเกาะตรงนี้แล้วตรงกลางเป็นรูนะครับ ลงเข้าไปเลยนะครับถ้าใครฟาร์มก็ set spawn ตรงนี้ได้นะตรงตรงเนี้ย เห็นเนาะเนี่ยตรงเนี้ย set spawn ไปนะครับแต่เราจะไม่เพราะว่าเราไม่ได้มาฟาร์มนะครับอ่ะพอมาตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนสีมันจะเป็นแบบนี้แหละปล่อยมันไปนะครับให้ทุกคนนั้นเดินมาทางนี้นะครับ นี่คุณคุณไม่ต้องเข้าตรงนี้ไปนะคุณเดินตรงนี้ครับเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้เดินมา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  อ่ะมาตรงนี้ซอกตรงนี้นะครับนี่ซอกนี้หรือว่าเดินชิดมาตรงนี้ได้เลยนะ โอเคชิดตรงนี้ได้เลยแล้วก็มันจะเป็นประตูน้ำตรงนี้นะครับเนี่ยประตูน้ำตรงเนี้ยอ่ะเข้าไปนะครับเข้าไปเนี่ยผมตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นทางเข้านะแต่คือไม่ใช่ครับนี่เราชิดตรงนี้เลยโอ้โถเอ้ยตรงนี้คือมึงทำอะไรเนี่ยเป็นแผ่นโฟมเนี่ยปิดโง่ๆโอเคช่างเขาก็ไม่เป็นไรครับเราก็เดินเข้ามาครับเดินเข้ามาเลยสุดเกินแล้วคุณจะเห็นจินเบย์ยืนทำหน้าแบบ ทำได้แบบนี้อยู่นะคุณก็คุยกันเลยครับคุยกับจินเบย์เลยครับเนี่ยครับเขาเรียกว่าพอคุณเข้ามานะครับคุณก็จะเห็น Water Kung Fu Teacher นะครับผมก็คือคนสอนอ่ากังฟูนะครับจริงๆมันคือคาราเต้มนุษย์เงือกหรือว่า Fishman นั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะถามว่าเราจะเรียนไหมซึ่งจริงๆตรงนี้เราต้องจ่ายตังค์ในการเรียนด้วยนะครับก็จ่ายไปนะครับมันจะมีขึ้นอยู่ไม่รู้กี่บาทนะครับผมจำไม่ได้ละแต่ว่าผมจะบอกว่าถ้าเกิดอยากได้คาราเต้ก็ต้องมาที่นี่นะครับอ่าแล้วคุณก็เลยผมมีอยู่แล้วนะผมเรียนได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเสียตังค์แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยไม่เคยมาคุยกันตรงนี้ก่อนคุณจะเสียตังค์นะโอเคปะนี่มีฟันทองด้วยเท่จริงๆแล้วนะโอเคตอนนี้ผมได้มาแล้วครับผมสำหรับ Water Kung Fu นะครับหรือว่าตอนแรกมันชื่อว่า Fishman นะครับ นี่มันชื่อ Water Kung Fu ก็เปลี่ยนชื่อเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าการลิขสิทธิ์ skill หนึ่งอย่างนี้เลย โอ้โหนี่คือ skill หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดูอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพอันนี้แล้วกันไอ้ภาพนี้นะครับนี่คือ skill หนึ่งนะครับของอ่าฉลามนะครับฉลามแมนนะเออ Sharkman นะครับมา skill สองครับจะพ่นน้ำอ่าอันนี้คือพ่นน้ำนะครับถามว่าแรงไหมอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเรารอใส่หมวกเดี๋ยวมันจะใช้ skill ด้วยนะพวกนี้ระวังนะครับ อ่าก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะ skill สองเนี่ยแรงอยู่แรงอยู่เอาใหม่เอาใหม่นะดูดิเอาใหม่เท่าไหร่ โอ้ประมาณพันกว่าๆนะก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับ skill นี้เริ่มที่ skill สามเลยเอ้ยทำไมผม dash แล้วมีน้ำแบบนี้ขึ้นมาหรือเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ ปล่อยอ่าพอปล่อยมันก็จะชนนะครับ damage มันก็ประมาณ น่าจะประมาณทักพันสี่พันสองนะเอออันนี้ผมเวลเยอะด้วยแหละมันเลยแรงนะครับถ้าเกิดใครที่อยากให้คาราเต้มาแรงขึ้นนะก็ให้อัพตรงนี้นะครับผมอัพตรงนี้ไปเยอะๆเลยนะอัพไปเยอะๆเลยแล้วก็ใส่ของแต่งนะครับอันนี้คือมันจริงๆมันไม่ได้เพิ่มหรอกครับปล่อยมันไปคือผมใส่ไว้เท่ๆรวมๆมันจะมีประมาณนี้ครับสำหรับ skill อ่า Water Kung Fu นะครับหรือว่า Fishman นะครับตอนที่มันเข้ามาก็จะมี skill แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ buff ไม่ได้ nerf มาด้วยนะครับก็แบบนี้มาตลอดเลยนะฮะคราวนี้เราได้มาแล้วนะครับสำหรับ Water Kung Fu ไม่ชินเลยเอาง่ายคือผมขอเรียก Fishman แล้วกันถ้าผมได้ Fish Fishman มาแล้วนะครับคาราเต้มนุษย์เงือกเนี่ยให้ทุกคนกลับมาที่เกาะเริ่มต้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะฟาร์มค่า mastery ให้กับอันเนี้ยจริงๆคือมันฟาร์มที่นี่มันไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าได้ อี เอ็กซ์ พี มันน้อยนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี ค่า mastery เราจะทำการกลับไปที่ New World นะครับเราจะไปฟาร์มที่ New World ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเสียค่าหัวหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะมีคนดักฆ่าผมแน่ๆเลยดูจากลักษณะแล้วอ่ะผมขออยู่ที่นี่แล้วกันเพราะว่าค่าหัวมันน้อยจะได้ไม่โดนไม่โดนเขาฆ่าด้วยนะครับพอเรามาที่ New World แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะที่เวลสูงที่สุดนะครับเกาะที่เวลสูงที่สุดตอนนี้คือเกาะไหนครับ ใช่แล้วครับคือเกาะเกาะ Fort Mountain นะฮะเราจะไปกลับไปเกาะนู้นนะครับเกาะ Fort Mountain นะครับ เพราะว่าเกาะนั้นนะครับเป็นเกาะที่มีค่า mastery เยอะที่สุดนะครับแต่ว่าใครที่ยังเวลไม่ถึงหรืออะไรไม่ได้นะยังฟาร์มไม่ได้นะครับมีอยู่สองที่ที่ผมแนะนำให้ฟาร์มนะที่ที่ผมแนะนำจริงๆเลยนะครับคือเกาะนู้นครับ เกาะนู้นนะฮะแนะนำให้ฟาร์มแล้วก็จะเป็นเกาะซอมบี้นะครับที่แนะนำให้ฟาร์มนะครับซอมบี้ไม่ไหวหรือว่าซอมบี้รู้สึกว่าได้น้อยเกินให้ไปที่เกาะนู้นเลยครับ ให้ไปที่นู่นเลยเรือนะครับเพราะเรือเนี่ยก็จะให้เยอะมากๆแล้วก็จะมีตัวที่ไม่มีฮาคิแนะนำให้ฟาร์มในห้องเชฟนะครับห้องห้องพ่อครัวอะไรพวกนั้นนะครับมันจะให้เยอะมากๆเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ฟาร์มที่นั่นมานะฟาร์มแบบโคตรเยอะนะครับไม่ว่าจะกระบองไม่ว่าจะ Dead Step Dark Step อะไรก็แล้วแต่นะผมฟาร์มที่นู่นหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้คืออ่า Frost Mountain เนี่ยมันอัพมาแล้วคืออ่ามันให้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะมากมันเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับผมจะฟาร์มที่นี่เอาละกันเพราะว่าที่นี่น่าจะดีที่สุดสำหรับผมนะฮะแต่ว่าที่ที่ดีที่สุดของสำหรับตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่นี่เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเขาเล่นแบบว่าเวลยังไม่ถึง หนึ่งพัน อย่างเงี้ยเขาก็ต้องฟาร์มตัวที่อยู่ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะครับก็ประมาณนั้นก็แนะนำว่าถ้าอยากจะฟาร์มนะก็แนะนำให้ฟาร์มที่เวลพอๆกันนะหรือว่าเกาะที่ตัวเองชื่นชอบหรือเกาะที่ตัวเองรู้สึกว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะให้ฟาร์มประมาณนั้นแต่สำหรับคนที่แบบเอ้ยพี่ไม่ได้ว่ะแบบอยากได้ค่า mastery จริงๆอะไรเงี้ยก็แนะนำให้หาเพื่อนมานะครับหาเพื่อนมาแล้วเพื่อนเขาก็จะช่วยนะครับเพื่อนก็จะช่วยแบบว่าตีล้าก็ล้าเอาแค่นั้นนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นเส้นทางการฟาร์ม mastery แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รวยหน่อยนะครับก็ให้ไปฆ่านี่เลยบอสนะครับบอสที่เวลสูงๆว่าจะหนวดดำหรือไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอคูซันเนี่ยอันนี้ก็ให้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองฆ่าดูแล้วกันถ้าทุกคนไม่ไม่เดี๋ยวผมจะฆ่าทุกคนได้ดู เดี๋ยวนะมันยังไม่เกิดหรอหรือว่าตายไปแล้ว เหมือนจะยังไม่เกิดนะครับทุกคน ถ้าใครรวยก็นั่นนะครับ summon เอานะฮะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะน่าจะค่อนข้างยุ่งยากแต่ว่าได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะอยู่นะครับก็คือฆ่าบอสในเซิร์ฟที่มีบอสอยู่นะครับแล้วก็ออกนะครับแล้วก็หาเซิร์ฟที่มีบอสนะแล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปฆ่านะครับถามว่าจะรู้ได้ไงว่ามีบอสไม่มีบอสนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ดวงบางทีมัน hop เซิร์ฟไม่ได้หรือว่าเขาเรียกฆ่าบอสแล้วก็ย้ายเซิร์ฟไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะอาจจะแบบฆ่าบอสเซิร์ฟอยู่นี้แล้วพอออกแล้วเข้าใหม่ก็อาจจะอยู่เซิร์ฟนี้นะครับอาจจะเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่ทางที่ดีที่สุดนะครับผมก็คือทางลาดยางนะครับตุ้ยแล้วก็จะมีคนถามอีกพี่ครับฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนู้น ฟาร์มตรงไหนดีกว่ากัน อ่าจริงๆฟาร์มแนะนำฟาร์มฝั่งนี้นะครับเพราะฝั่งนี้ไม่มีฮาคินะครับฝั่งนี้จะมีฮาคิบางตัวนะครับคือตอนที่คุณฟาร์มไปหนึ่งตัวตัวนี้ไม่มีฮาคิพอฟาร์มไปเรื่อยตัวนี้ก็จะมีฮาคินะครับแล้วตัวนู้นก็จะมีฮาคิซึ่งมันมีฮาคิเยอะมากมันจะเจ็บมากๆนะครับแนะนำให้ฟาร์มตัวนี้นี่ตัวนี้เลยคุณก็ตีไปเถอะคุณใช้ ผลไอ้นี่นี่โลเกียนี่คุณก็ตีไปนะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ผลโลเกียนี่ต้องไปหาผลโลเกียมาก่อนนะไม่งั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าในครั้งที่แล้วนะครับมันจะมีอะไรนะไอตัว Dead Step นะครับกับ Dark Step เนี่ยที่มันจะเป็นต้องฟาร์มค่า mastery ถึงประมาณเท่าไหร่หกร้อยหรือห้าร้อยเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนานมากแต่ตอนนี้ผมคิดว่าแค่สี่ร้อยก็น่าจะพอแล้วนะฟาร์มไปเลย Water Kung Fu เนี่ยให้ได้สี่ร้อยห้าสิบซึ่งคืนนี้ผมต้องฟาร์มนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ออกนะครับไปหาอะไรทำก็ฟาร์มไปครับผมก็ใครที่มีเพื่อนก็ลองพาเพื่อนมาช่วยฟาร์มก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจะเร็วนะครับก็อันนี้ก็คือวิดีโอที่จะมาสอนทุกคนเอา Water Kung Fu นะครับ Water Kung Fu นี่เห็นไหม Water Kung Fu นะครับจริงๆไม่ใช่ Water Kung Fu นะครับก็นี้เป็นคลิปวิดีโอสอนนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยถ้าผมอยากจะได้ Sharkman ในอัปเดตหน้าทำยังไงดีนะครับก็นี่เลยครับ Water Kung Fu นะครับไปหามาแล้วก็ฟาร์มซะพอฟาร์มเสร็จปุ๊บรอเลยครับทุกคนถ้าเอาชัวร์นะผมแนะนำให้ฟาร์มถึงหกร้อยเลยเอออันนี้เอาชัวร์เลยแต่ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยพี่ผมรู้แค่การวิธีได้อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะแต่ว่าค่า mastery เนี่ยเดี๋ยวรออัปเดตแล้วกันอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่ารออัปเดตแล้วกันนะว่ามันต้องการเท่าไหร่นะครับจะได้ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยโอ้โหแม่งต้องการแค่สามร้อยเองพี่กูไปฟาร์มตามมึงสักห้าร้อยเงี้ยโอ้โหจบเลยเสียเวลาชีวิตอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยอันนี้ก็ผมแค่มาแนะนำแล้วกันว่าฟาร์มไว้นะครับฟาร์มไว้เพราะว่าอนาคตได้แน่นอนครับได้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่นะก็เตรียมเงินไว้ด้วยนะครับซึ่งเงินเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาผมแน่นอนนะครับเพราะผมฟาร์มบอสรับ quest ฟาร์มบอสรับ quest ฟาร์มบอสนะครับตามนั้นเลยถ้า mastery มันไม่มีคูณสองเนี่ยมันจะลำบากหน่อยนึงนะเออแนะนำว่าเติม game pass นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับร้านเติม game pass นะครับ LAWABUX นะครับรับกด game pass นะครับผมฟาร์ม Blox Fruits หรือว่ากดผลปีศาจถาวรอะไรก็ตามนั้นนะฮะโอ้โหมันเยอะมากบริการนี้ใครที่อยากจะเข้าไปใช้ก็ใต้วิดีโอมีนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วกด sub อยากให้ผมทำคลิป Roblox กดไลค์กันเยอะๆเออก็กด sub ก็กดไลค์เออนั่นแหละกดให้เยอะๆนะครับโอเคในวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรใน Blox Fruits ติดตามชมอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย